สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้พี่เหนียวไก่นะครับจะมาสอนเพื่อนๆปลดแบน300 วัน 14 วัน หรือว่ากี่วันก็แล้วแต่สำหรับใครที่ปลดไม่ได้นะเพื่อนแบบว่าผมเปลี่ยน Rockstar แล้วครับก็ยังปลดตามพี่ไม่ได้เลยทำตามคลิปนี้ได้แน่นอนนะเพื่อนจะสังเกตนะว่าใครที่ปลดแบนไม่ออกเนี่ยคือมันเกิดจากที่เพื่อนๆลง Windows Custom มานะขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆกด Windows R ขึ้นมานะแล้วพิมพ์ App Data แล้วพอเพื่อนกด Enter ปุ๊บเพื่อนๆหาไฟล์เนี่ยไออะไรเนี่ยดิจิตอลอะไรสักอย่างเนี่ยให้ทำการลบทิ้งไปได้เลยนะ แล้วพอลบทิ้งเสร็จแล้วทีนี้ไอ้เพื่อนๆมากดปุ่ม Windows ทีนึงแล้วก็พิมพ์คำว่า Rockstar แล้วกดเลือก Rockstar Launcher นะ แล้วถ้าเกิดใครล็อกอินอยู่ก็ไป logout ออกซะนะ อันนี้ผมขึ้นมาเป็นตัวอย่างเฉยเพราะฉะนั้นผมเอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ไปกด logout ออกซะ มาต่อมาครับ อันนี้สำคัญนะสำหรับใครที่ลง Windows Custom มา ให้เรากด Control Panel แล้วไปที่ Program Feature นะ แล้วก็ Uninstall FiveM ไปได้เลยนะเพื่อน มันเหมือนเป็นการลบ FiveM ทิ้งอะ พอหลังจากขั้นตอนที่เราลบ FiveM เป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนนะ ให้เรากดติดตั้ง FiveM ใหม่มาเหมือนที่เราเล่น FiveM ครั้งแรกเลยนะเพื่อน หลังจากขั้นตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไปหาสรรหาเข้าเซิร์ฟดูนะ สำหรับหน้านี้นะครับ ใครที่บอกว่าพี่ครับผมต้องใส่เลยครับเนี่ยอันนี้ก็ต้องใส่ ID Rockstar นะครับน้อง พี่จะบอกไว้ให้ และสำหรับใครที่ใส่ ID Rockstar อันเก่านะ คือผมจะบอกว่ามันปลดไม่ออกครับ เพราะมันโดนแบนอันเก่าไปแล้วไอ้เหี้ยมึงต้องเปลี่ยนอันใหม่ไป ซึ่ง Galaxy Store มีขายนะครับจุ๊บๆมา อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเพื่อนที่เราจะ test เข้าเซิร์ฟดูว่ามันจะปลดออกหรือเปล่า ปั๊บเข้าเซิร์ฟ test ไป ก็เห็นไหมเรียบร้อยแล้วเพื่อนแค่มันโหลดอย่างเงี้ยก็ปลดแบนเรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจปลดแบนหรือว่า CMD Reshade ของ FiveM นะครับ ก็หน้าโปรไฟล์นะครับจุ๊บๆหน้าโปรไฟล์เหี้ยอะไรกูจะลง YouTube